นี่คือแอมป์จิ๋วที่มีคุณภาพเสียงดีที่สุดเสียงเพราะที่สุดของทางแบรนด์ Wuzhi Audio ที่เป็นระบบ 2.0 Channel แอมป์จิ๋วตัวนี้เขาก็จะมีชื่อรุ่นว่า ZK-3002T Pro โดย 302T Pro เขาก็จะเป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.0 ที่เป็นแบบ Integrate Amp นะครับผมก็คือว่ามีภาครับสัญญาณบลูทูธมีภาค pre-tone แล้วก็มีภาค Power Amp ภายในตัวนะครับผมมันก็จะเหมือนกับพวก 502 MT 102T นะครับผมที่จะมีพวกภาครับสัญญาณภายในตัวครับเขาก็จะเรียกว่า Integrate Amp นะครับผมแล้วก็ 302T ตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นตัวท็อปสูงสุด แล้วก็เป็นตัวที่ดีที่สุดของทางแบรนด์ Wuzhi Audio ครับสำหรับราคาขายของแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมเขาก็จะขายประมาณสัก 1,400 บาทนะครับผมถ้าหากว่าคุณไปหาส่วนลดมาใส่มันก็จะได้มาประมาณสัก 1,000 บาทบวกลบนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะเปิดมาแพงกว่าตัวท็อปก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับกำลังขับของแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงค่อนข้างที่จะเหลือเฟือมากๆนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีกำลังขับรวมอยู่ที่ 600 วัตต์นะครับผมถ้าหากว่าจะแยกต่อละ channel ก็ RL ข้างละ 300 วัตต์อยู่ที่โหลด 4 โอห์มนะครับผมโดยจะเป็นระบบ 2.0 Channel นะแล้วก็แอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมเขาก็จะมีฟังก์ชันลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับ Input สัญญาณเขาก็จะมีแค่ 2 อย่างนะครับผมแต่ว่า 2 อย่างที่เขาให้มาเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับผมเพราะว่าชิปบลูทูธของเขาเขาก็จะได้เป็นบลูทูธ QCC 3034 ของทาง Qualcomm นะครับผมก็จะรองรับการเข้ารหัสที่เป็น aptX-HD ด้วยนะครับผมถือว่าดีเอามากๆ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็น AUX 3.5 มิลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว capa ของเขานะครับผมก็จะได้เป็น capa Audio Grade ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ถือว่าดีงามมากๆสำหรับช่องต่ออุปกรณ์เสริมอย่างบลูทูธแยก หรือว่าพวกปรีไมค์ pre-tone ต่างๆนานาก็มีมาให้หมดเลยนะครับผมถือว่าให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างที่จะครบครับสำหรับน้ำเสียงของแอมป์จิ๋วตัวนี้คุณก็ไปฟังกันได้เลยครับ
ปวดหัวใจ ไม่ไหวคิดและยิ้มรับ สักนิดละเกลียวรักก็จะได้มันถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงกา
สำหรับน้ำเสียงของแอมป์จิ๋วตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากๆครับเพราะว่าเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องของเขามันค่อนข้างที่จะใสพุ่งไกลมีความชัดเจนสูงรายละเอียดเครื่องดนตรีก็มาครบๆเลยนะครับผมที่สำคัญเลยคือว่าความกว้างของตัวมิติเวทีเสียงค่อนข้างที่จะกว้างมากครับมันก็เลยทำให้การที่คุณฟังไปนะครับผมคุณก็จะรู้ได้เลยครับว่าเครื่องดนตรีเครื่องนั้นเครื่องนี้มันอยู่ที่จุดไหนนะครับผมอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดมากๆแล้วก็เสียงสูงเสียงแหลมเขาก็มีความซิปดีด้วยนะครับผมเสียงเบสก็เป็นเบสที่ไม่ได้แข็งเกินไปไม่ได้นุ่มเกินไปครับแอดแมวมองว่าตัวเรื่องเสียงของมันเนี่ยถือว่าดีที่สุดในฝั่งระบบ 2.0 Channel ของ Wuzhi Audio แล้วนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจก็กดที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับหรือว่าถ้าหากคุณยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้ครับผม